โอเคครับได้มาแล้วครับ ของที่สั่ง ไปประมาณ8 วันนะครับ มาจากจีน ราคา899 บาทนะครับ พาม นี่เหมือนมีรอยนี่ เหมือนมีรอยแงะนะ ไม่รู้ว่ามันแงะมันหรือเปล่านะ แต่มันแตกอะตรงเนี้ย มันไม่ติดกัน หรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้ว ช่างมัน นี่ครับโอ้โห นี่นะครับ การส่งนะครับ มีรอยบุบนะครับที่กล่องนะครับสงสัยเขาจะโยนแน่นอนผมรับประกันได้เลยว่าเขาต้องโยน ดูดิครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รับของมาแล้วนะครับ เฝ้าดูทุกวันนะครับว่ามันจะมา ถึงเมื่อไหร่นะครับ ดูทุกวัน แกะสติ๊กเกอร์ครับ แล้วก็ แกะอีกข้างหนึ่ง <coughs> โอเค ทำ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  แวบ นี่ครับ ผมมองในรูปผมนึกว่ามันจะอันใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือ มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับมันก็ เล็กกว่าที่คิดไว้นะครับ <laughs> ในรูปมันดูใหญ่นะในรูปมันดูเท่ากล่องนี่นะหมายถึงว่าผมดูในรูปที่เขาถ่ายลงในตอนขายนะครับ ผมคิดว่ามันเท่ากล่องอันเนี้ย แต่ในความเป็นจริงก็คือ มันเท่านี้ครับ ฝ่ามือผมนะ นี่ มันน่าจะเท่า เล็กกว่าฝ่ามือผมอีกอะ ก็ จับพอดีมือครับจับพอดีมือ มาดูว่ามันจะมีบุบสลายเปล่านะครับ ความ นี้นะครับ โอ้ นี่ครับ mifa เปล่าวะมันอ่านว่าอะไรวะอ่านว่า mifa มั้ง คนอ่านว่า mifa นะแต่ผมอ่านว่าไมฟ่าไม่รู้เป็นไรแต่ผมมีคนอ่านว่าแต่มันชื่อว่า mifa นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ นอกจากเจ้านี่ก็จะมีกล่องอันนี้อยู่ข้างใน มีสายให้ด้วยครับ มีสาย แล้วก็มีสายชาร์จ สีเหลืองนะครับ สายชาร์จตัวนี้มันจะมี สายออกอยู่ด้วยนะครับ คนละเส้นกันนั่นแหละ ดูดีครับ อันนี้ก็เอาไว้เกี่ยวกับตรงนี้ครับ เอาไว้เป็นถืออย่างเงี้ย แล้วก็คู่มือนะครับ จะเก่าๆเลย มีรอยมีอะไรนะ แต่ผมไม่ซีเรียสหรอกครับ คู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำนะครับ โอเค สำหรับสินค้าที่ได้ก็อยู่ในค่อนข้างพอใจนะครับ แต่ก็ไม่เนี้ยบ เพราะว่ากล่องเขาโยนมา ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนโยน มันจะมาจากจีนโยนมาหรือว่า บริษัทไหนผมก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด save สินค้าลูกค้าได้เวลาตอนส่งหน่อยๆก็ดีนะครับ ฝากไปถึง บริษัทขนส่งนะครับผม ของลูกค้าก็พยายามอย่าไปโยนให้มันมากนะครับ อะไรที่มันดูเป็นกล่องที่มีเขากันกระแทกมาก็ไม่ใช่ว่ามันจะกันกระแทกได้ 100% นะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามที่จะ รักษาช่วยกัน เพราะว่าเขาก็ใช้เงินซื้อแล้วเงินที่ อันนี้ก็ จะได้ช่วยๆกันนะครับ โดยรวมถือว่าดียังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวตอนเปิดผมจะมารีวิวทีว่า เสียงมันจะเป็นยังไง ผมลองเอาไปใช้ก่อนว่ามันจะเปิดติดไหม หรือว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าก็เป็นลำโพงตัวแรก ที่ผมซื้อมาของยี่ห้อนี้นะครับ โอเค ขอบคุณมากที่รับชมครับ สวัสดีครับ